คนที <Cornell> ่เก่งเนี่ยอีกสองวันนี้ี่ส่งไปฮอลลีวูดแล้วเนี่ยไปทำไมอ่ะเอ้าจะเป็นผู้ซ้อมกับฉันหลงเอออืมกอินเตอร์โกอินเตอร์เลยแล้วให้เดินโค้งเหี่ยวเลยเก่งมากเลยอ่ะเจ๊จานี่เก่งมากเลยเจ๊ใช่เก่าร้อยนะคุ้มค่าเนี่ยแล้วก็ไปใช้กับเจ๊เข้าใจไหมไม่แรงเกินไปเจ๊ เดอ๋ยวเฮ้ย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 เอ้ยเฮ้ยเ้ยเฮ้ยเม้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเ้ยเข้ยโอ้ยโอ้ยเร้ยเฮ้ยโอ้ย พ่อสิใครพ่อเงินเขียะใครพ่อใครเนาะชอบของพ่อเลยเร็วไปไ